โอมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่มีใจรักใน ไก่ตั้งไก่ต่อครับ ท่านผู้ชมที่รักในการต่อนกเขาใหญ่ครับผม มื้อนี้ เจอกับช่างป่วงคือเก่าครับผม บ่ได้ต่อไก่ครับ นี่แหละ ปลานี่แหละปลาไอ้ไก่หลายๆครับ แต่ว่าเห็ดออกนะครับฝนตกเห็ดออก คนมาหาเก็บเห็ดครับ ไก่มันกระตื่นครับ ไก่บ่หาวครับผม มาต่อนกครับวันนี้ครับ ต่อนกง่ายกว่าครับผม ตอนนี้ปลาเขาครับ เขาหวานไหมครับผม เขาหวานไหมพื้นที่อยู่ประมาณ ตอนนี้ประมาณ9 ไร่ 10 ไร่นะครับ อยู่กลางดงนะครับ กลางดงครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดงครับ ครับ อยู่กลางดงครับผม กลางป่าครับ กลางป่าเห็ดครับผม มาครับ มณีแดงครับผม มากับมณีแดงครับ มื้อนี้สิทำแต้มได้บ่ครับ หรือสิตกศูนย์คือเก่า รอชมผลงานครับผม มาลุ้นนำกันครับ ไปมื้อนี้ตาม สามกุ๊กนะครับ ตามบักสามกุ๊กครับผม มาเห็นไว้ด้นแล้วครับ มาเห็นตั้งแต่ผมเข้ามาหามาเบิ่งไก่มาเบิ่งไก่นะครับ กะมาเห็นไว้ด้นแล้วครับ ว่าสามกุ๊กมันอยู่วางนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ละ ขอให้ติดสามกุ๊ก จัดไปมณีแดงจวด แก้มือสำเร็จครับ นี่ครับ มาถึง5 นาทีครับผมหลักสองครับ ครับ มณีแดงครับผม สุดยอดครับเฉลยคู่อ่างห่วงครับผม เฉลยคู่อ่างครับ จัดเรียบร้อยครับ อู้ขาใหญ่ ติดนิ้วครับ แก้มือสำเร็จครับผม แก้มือสำเร็จครับ อุ้ยข้าม โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดเลยเฉลยตัวนี้ครับปากสันครับผม โอ้ แตก สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ กับเฉลยตัวนี้นะครับผม โอ้แก้มือสำเร็จครับ แก้มือสำเร็จครับผม กับปลดล็อกครับเฉลยตัวแรกครับของเจ้ามณีแดงครับผม ครับเจ้ามณีแดงครับ ปากสันปากสันสวยๆครับ นกตัวนี้ออกสีแดงๆครับผม ข้ามยาวครับข้ามยาวข้ามหนาดีครับผม นะครับกล้องไม่ค่อยชัดปานใดครับ ยอดครับ เอาเด็กเอา โบตี โบเป็นสายตีครับ สายบุญ สุดยอดครับผม โอ้ยปีกระแตกงดงามครับ นกตัวนี้ครับผม นะครับ กวนกะทิครับผม กวนที่ครับ จวดครับเชลยตัวนี้ครับผม บ่ถึง5 นาทีครับมณีแดงจัดไปครับผม เรียบร้อยครับ บ่ถึง5 นาทีครับผม ตอนผมมาต่อพะเนียดครับต่อต้นนี้ครับ นกมันหูพะเนียดครับผม ต่อต้นนี้บ่เขามันมาเวียนต้นนี้ครับ พอมาต่อต้นนี้ครับนกมันเขาแต่ว่าพะเนียดมันลันก่อนนะครับ ไม้ที่สองเขาต้นนี้มันลันก่อนครับผม ผาดครับมาเจอต่อดินครับผมมณีแดงแก่มือสำเร็จครับ ลักที่สองครับผม จัดไปครับลักแรกอยู่ กลางทงนะครับไอ้ทงหน้ากลางปลานะครับแต่ว่าต้นนั้นมัน นกมันบ่เขานกหลายอยู่ครับแต่บ่เขา อันนี้ อยู่ในสวนในไฮเพิ่นนะครับนี่ในไฮเพิ่นครับอันนั้นก็เป็นหน้าครับผม จัดสำเร็จครับผมมณีแดงครับสุดยอดครับขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ เม็ดงาก็สวยครับผม ข้ามกันหนาดีครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ